ปาล์มขาดคอต้องใช้สูตรในสาเหตุหลักๆของปาล์มขาดคอเกิดมาจากสภาพแล้งที่ต้นไม่สามารถผลิตช่อตัวเมียได้ และที่สำคัญเลย คือธาตุอาหารไม่เพียงพอหรือว่าใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของปาล์มนั่นเองนะครับและนี่คือส่วนของผมเองที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพันธุ์ยูนิวานิชอายุปาล์มเกือบเจ็ดปีจำนวนตรงนี้สิบหกไร่หลังจากใส่อาหารพืชปาล์มดีไปเกือบสองปีผลผลิตก็ยังเป็นที่น่าประทับใจมากๆสำหรับผม ยังติดรอบคอทลายแน่นและสมบูรณ์ดี ทำให้ผมจึงเลือกใช้อาหารพืชปาล์มดีวันแรกผมก็ไม่เชื่อว่าปุ๋ยห้าสิบโลจะเหลือเราเดียวและก็ไม่สนใจด้วยซ้ำแต่ในคำว่าไม่สนใจก็อยากลอง จนลองมาได้เกือบปีเลยเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างหนึ่งทลายนักขึ้นจริงผมเป็นคนตัดเองสองปาล์มดูสดชื่นขึ้นผมสังเกตจากต้นที่โทรมสามต้นที่ไม่ติดทลายหลายต้นมาเป็นปีก็มาติดทลายได้ สี่ใช้ง่ายใส่ง่ายไม่ต้องแบกกระสอบนั่งนักข้าวส่วนห้าถ้าเทียบกับการใส่ปุ๋ยทั้งปีอาหารพืชปาล์มดีลดต้นทุนไปได้กว่าครึ่งถ้าเทียบกับการใส่ปุ๋ยกระสอบได้เพราะตอนนี้จะมีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบจบตรงเดียวในหกเราไม่ต้องจำสูตรปุ๋ยให้ปวดหัวเพราะตอนนี้มีธาตุอาหารครบที่ปาล์มต้องการแล้วมีแค่สองสูตรให้จำง่ายๆยากบำรุงต้นเติมพลังงานให้ต้นจ่ายสูตรหนึ่งยากบำรุงทลายให้ทลายออกดีจ่ายสูตรสอง ลองใช้ดูนะครับวันนี้ผมใช้เลยมาเกือบสองปี อะไรที่เปลี่ยนแปลงผมก็เห็นชัดเจนวันนี้ผมก็ต้องเอาตั้งไปเสิร์ฟปุ๋ยถ้าผมใช้ไม่ได้พ้นผมก็ไม่ปล้ำเอามาใช้ในส่วนตัวเองเกือบสองปีให้ปาล์มมันเสียหายแน่นอนครับแต่ก็ข้อเสียของอ่านพืชปาล์มดีนะครับเราต้องยกใช้ เพราะว่าเราหลักช้อนที่บ้านมาใช้จนว่าให้ถูกลบผมก็เลยต้องตัดแบบนี้มาแล้วนะครับท่วงไว้พอดีสามช้อนสี่ช้อนห้าช้อนเพื่อที่จะเอาไปใส่ได้ง่ายแล้วก็ทีนี้ช้อนที่บ้านก็ไม่สู้นะครับขอบคุณนะครับ
Wow.